โครงการพัฒนาสารสกัดขมิ้นชันให้สามารถละลายน้ำและมีความคงตัวสำหรับใช้เป็นวัตถุดิบทางยาและเครื่องสำอาง ปัจจุบันมีการนำสารจากธรรมชาติหลายชนิดมาใช้เป็นส่วนประกอบของยาหรือเครื่องสำอาง เช่น ฟ้าทะลายโจร แปะก๊วย และหนึ่งในสมุนไพรที่ได้รับความนิยมอย่างมากคือ ขมิ้นชัน ขมิ้นชันมีสารออกฤทธิ์ชื่อว่าเคอร์คิวมิน เคอร์คิวมินมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ต้านแบคทีเรีย และต้านการอักเสบ ทำให้เคอร์คิวมินมีความน่าสนใจจะนำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพต่อไป อย่างไรก็ตาม เคอร์คิวมินมีคุณสมบัติที่เป็นปัญหาต่อการพัฒนา ปัญหาแรกคือ เคอร์คิวมินละลายน้ำได้ไม่ดี ทำให้สารถูกดูดซึมได้น้อยเมื่อให้โดยการรับประทาน จากภาพ เมื่อนำเคอร์คิวมินไปละลายในน้ำ จะเห็นตะกอนของเคอร์คิวมินตกอยู่ที่ก้นขวด แสดงถึงการละลายที่ไม่ดี ปัญหาที่สองคือ เคอร์คิวมินเป็นสารที่ไม่คงตัว ทำให้สารสลายตัวก่อนจะออกฤทธิ์ได้ จากภาพ จะเห็นว่าสีของเคอร์คิวมินจางลงเมื่อเวลาผ่านไป แสดงให้เห็นการสลายตัวของเคอร์คิวมิน จากปัญหาดังกล่าวจึงมีการปรับปรุงคุณสมบัติของเคอร์คิวมินด้วยวิธีการพอลิเมอร์คอนจูเกชัน พอลิเมอร์คอนจูเกชันเป็นการนำโครงสร้างของเคอร์คิวมินไปต่อกับพอลิเมอร์ที่เป็นสายยาว ทำให้คุณสมบัติของเคอร์คิวมินเปลี่ยนไป เมื่อเข้าไปในร่างกาย พอลิเมอร์คอนจูเกตดังกล่าวจะปลดปล่อยเคอร์คิวมินออกมา ทำให้ร่างกายดูดซึมเคอร์คิวมินได้ ในงานวิจัยนี้ ผู้วิจัยได้ใช้พอลิเมอร์ที่ชื่อว่า โพลีเอทิลีนไกลคอล มาต่อกับโครงสร้างของเคอร์คิวมิน ผ่านปฏิกิริยาเคมี ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการทำพอลิเมอร์คอนจูเกชันจะสามารถเพิ่มการละลายของเคอร์คิวมินได้ จากภาพ โมเลกุลของน้ำไม่ชอบอยู่ใกล้กับโมเลกุลของเคอร์คิวมิน ทำให้เคอร์คิวมินละลายน้ำได้ยาก แต่เมื่อผ่านกระบวนการพอลิเมอร์คอนจูเกชันแล้ว โมเลกุลของน้ำจะชอบอยู่ใกล้กับโมเลกุลของสาร สารจึงละลายน้ำได้ดีขึ้น เมื่อนำผลิตภัณฑ์ที่ได้ไปทดลองละลายน้ำ พบว่าได้สารละลายใสไม่มีตะกอน แสดงว่าสารสามารถละลายได้หมด เมื่อเปรียบเทียบกับเคอร์คิวมินจะเห็นว่ามีการละลายที่ดีกว่า นอกจากนี้ ผลิตภัณฑ์ยังทำให้เคอร์คิวมินมีความคงตัวที่ดีขึ้น จากภาพ เมื่อโมเลกุลของเคอร์คิวมินเจอแสงหรือความร้อน จะทำให้สารสลายตัว แต่เมื่อผ่านกระบวนการพอลิเมอร์คอนจูเกชัน สารจะทนต่อความร้อนหรือแสงได้มากขึ้น เมื่อนำผลิตภัณฑ์ไปทดลองละลายในสารละลายบัฟเฟอร์แล้วตั้งทิ้งไว้ ดูการเปลี่ยนแปลงที่เวลาต่างๆ พบว่าสารมีสีเข้มเหมือนเดิม แสดงว่ามีการสลายตัวน้อยมาก เมื่อเปรียบเทียบกับเคอร์คิวมิน จึงมีการคงตัวที่ดีกว่า ดังนั้น เคอร์คิวมินที่ผ่านกระบวนการพอลิเมอร์คอนจูเกชันจะมีการละลายน้ำที่ดีและมีความคงตัวสูง ทำให้สามารถพัฒนาเป็นยาหรือเครื่องสำอางได้ง่าย และมีอายุการใช้งานที่นาน